ร่วมด้วยช่วยกันมีเรื่องเตือนภัยมาแจ้งให้ทราบกันอีกแล้วครับ เมื่อมีกลุ่มคนร้ายตระเวนลักทรัพย์ตามรีสอร์ทในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยใช้รถเก๋งเป็นพาหนะ และหนึ่งในคนร้ายมีทั้งผู้หญิงและเด็กภัยสังคมใกล้ตัวแบบนี้ คงต้องฝากให้คนในพื้นที่ระมัดระวังตัว เป็นหูเป็นตาช่วยสอดส่องดูแล
สำหรับวิธีการนะครับที่เขาได้ลักเอาทีวีนะฮะเขาจะทำทีเป็น นักเดินทางนักท่องเที่ยวเข้ามาพักในรีสอร์ทโดยเข้าไปติดต่อห้องพักสองห้อง หรือหนึ่งหรือสองห้องแล้วก็บอกว่าจะพักแล้วพรุ่งนี้ออก ก็จะอาศัยช่วงเวลาที่เช็คเอาท์นะครับเวลาออกเนี่ยตอนนั้นเขาก็จะ
ศูนย์ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดนครราชสีมาได้รับข้อมูลเตือนภัยจากสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ว่ามีกลุ่มคนร้ายตระเวนลักทรัพย์ตามรีสอร์ทต่างๆในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยพฤติการคนร้ายจะทำเป็นเข้ามาติดต่อห้องพักก่อนจะลักทรัพย์เป็นโทรทัศน์ออกไปล่าสุดมีผู้เสียหายต่อเนื่องกันในพื้นที่ถึงสองรีสอร์ทข้อมูลของกลุ่มคนร้ายจะใช้รถเก๋งยี่ห้อนิสสันสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนคระฆังมม้าห้าหกหกหนึ่งกรุงเทพมหานครเป็นพาหนะแต่ที่น่าตกใจคือในจำนวนคนร้าย
เอา
สี่ถึงห้า คนจะมีเด็กหนึ่งคนและผู้หญิงสองคนร่วมในขบวนการร่วมด้วยช่วยกันจึงฝากเตือนให้ระมัดระวังหากมีเบาะแสรถเก๋งลักษณะตรงกับรายละเอียดให้รีบแจ้งมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์โทร ศูนย์ สี่ สี่ หก หนึ่ง สอง สอง สี่ ศูนย์ หรือแจ้งมาได้ที่ร่วมด้วยช่วยกันโทรสายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด